โอเค เราเพิ่มได้ละ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามา render timeline กันนะ ฟังก์ชันนี้สร้างฟังก์ชันนี้เลย สร้างต่อท้ายไปเลย ฟังก์ชัน render timeline เราก็จะรับ dog diary มานะเอามาแสดงใช่ไหม จริงๆ เราไม่ต้องรับก็ได้แต่เราจะรับก็ได้ จริงๆ ข้อมูลมันอยู่ใน local storage อยู่แล้ว แต่เรารับมาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีฟังก์ชัน filter นะเดี๋ยวจะรับอะไรจากการฟิลเตอร์ได้แล้วมาแสดง อันนี้เป็นการแสดงอย่างเดียว โอเค เข้าใจไหม คือเราจริงๆ แล้วเราดึงจาก local storage อะไรก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยว requirement เรานะมันบอกว่าจะต้องมีการแสดงการ filter timeline อะไรเนี้ยว่าแบบแสดงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแยกหน้าที่กันเลย ไอ้ฟิลเตอร์ก็คือฟิลเตอร์พอคลิกปุ่มฟิลเตอร์ปุ๊บก็ให้ไปกรองข้อมูล dog diary มา แล้วตอนจังหวะแสดงไทม์ไลน์ก็มาโยนเข้าฟังก์ชันนี้ อ่านแยกการทำงานกันแต่ให้มันเรียกใช้ด้วยกันได้ ก็เลยรับเป็นพารามิเตอร์นะ จะได้ง่ายๆ อันนี้ไม่สนว่าเราจะได้กิจกรรมมาเป็นยังไงนะ เราแสดงอย่างเดียว dog diary dot for each ใช้ตัวแปรว่า entry ก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาแปะใช่ไหม เราจะไปแปะลงที่ timeline container ใช่ไหม สร้าง ไอ ดี ให้มันด้วยใช้ ไอ ดี คำว่า timeline timeline view อย่างนี้นะ ผมไม่ประกาศตัวแปรเอาไว้ใช้เนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง div นะ เป็นกล่องเก็บไทม์ไลน์แต่ละแถวนะ โอเค ผมก็ต้องอ่าเคลียร์ div ในนี้นะ document dot create element create เป็น div นะเนี่ยเนี่ย add class ให้ div ด้วย ชื่อว่า timeline entry นะเสร็จแล้วข้างใน div ผมจะยัดในชิ้นแถวเข้ากับอ่าเดี๋ยวผมจะ gen ผมใช้เขาเดียวนะ เขาเดียวเอียง ผมจะสร้างรูปภาพหมาชื่อหมาแล้วก็เวลาของกิจกรรมนั้นนะ แล้วก็มีปุ่มลบอันแรกเลย รูปภาพก่อน img lt lt ผมจะตั้งคำว่าหมา src ก็ใช้ใช้รูปภาพจาก entry ได้เลยโยนมาแล้วทีนี้ dog image โอเค ทีนี้รูปภาพเสร็จผมมี div ข้างใน div นี้ก็จะมีชื่อหมานะ ชื่อหมาผมอยากให้เป็นตัวหนาผมใส่แท็ก strong เข้าไปครอบ อยากให้เป็นอะไรเอาที่แบบ dog name นี่นะ ก็ตามด้วยเวลาที่กิจกรรมนั้นเริ่มนะ ก็เก็บไว้ในตัวแปร time ได้ไหม เอานี้ก็ดีกว่า เอาชื่อกิจกรรมก่อน activity activity แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่ใช้ dr ได้เลย ตามด้วย span ใช้ span แสดงเวลานะ emoji อันนี้ดีกว่าก็ time ผมใส่ css เดี๋ยวเพื่อจะไปใส่สไตล์มันนะก็มีปุ่มปุ่มหนึ่ง button type เปิดและปิดกับ type เป็น button ใส่คลาสให้เด็ก ก็เมื่อคลิกให้เรียกฟังก์ชัน delete entry แล้วกัน ก็ส่ง entry id เข้าไป ส่ง id ของกิจกรรมเข้าไปนะ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อ่ะ ผมใช้ emoji นี้ไปเลย ผมสร้างนี้เลยดีกว่า สร้าง div อันหนึ่งมาเก็บไทม์ไลน์เป็น div ซ้อน div นะแล้วเดี๋ยวผมไปสร้างแถวของไทม์ไลน์ขึ้นมาเลยไปประกาศ ประกาศแล้วเก็บไว้อันหนึ่งก็เอาผมมาวนตอนวนผม append child div ลงไปในนี้ลองไป render ดูสิโยนค่าไว้ผมเคลียร์ก่อน โอเค อันนี้เมื่อปุ่มกดใช่ไหม ผมต้องไปสร้างเมื่อเพจโหลดเสร็จด้วย โอเค อันนี้ render table เดี๋ยวผมขอไปสร้างฟังก์ชันใหม่ ชื่อฟังก์ชัน load doc ก็ได้ render timeline โอเค ตัวนี้รับ diary อืมไม่โยนล็อก diary ไป อ่า นี่ได้นะ นี่ มาชี้ชิดบอลโอเค เรา render ได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลบให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับแต่งสไตล์ปุ่มลบ ฟังก์ชันนี้นะ delete ที่ id ก็เหมือนเดิมอะเราต้องดึง dog diary ที่อยู่ใน local storage หมดแล้วอย่างนี้แล้วทีนี้เราต้องมาฟิลเตอร์นะ หา diary ที่มี id ไม่เท่ากับ id ที่ส่งมานะจะไว้ในตัวแปรนะ delete id กันแหละแล้วเราก็เอาตัวที่ไม่ได้ถูก delete ยัดกลับไปที่ local storage เราใช้คำสั่ง set นี่เราก็โยนนะทีนี้ก็ลบข้อมูลนั้นออก เดี๋ยวจะโหลดใหม่เลยก็ได้นะโหลดใหม่เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเขียน เรามีฟังก์ชัน render timeline อยู่แหละ เราก็เอาตัวเฉพาะที่ยังไม่ถูกลบโยนลงไป แค่นี้ปึ๊บ นี่หาหาละปึ๊บ โอเค แต่ถ้าไม่มีอย่างนี้ให้แสดงคำว่า ถ้าไม่มีข้อมูล diary ให้แสดงคำว่าไม่พบข้อมูลนะ dot length return ไปก่อนเลย แสดงคำว่า h สองอยู่จะได้ตัวนำนะนี่นะลองเพิ่มไหม เดี๋ยวนี่อืม กินข้าว อืม โอเค สมมติว่าผมไมโลผมเรียกเป็นเมื่อวาน อ่ะก็ โอเค ผมอยากให้มันเรียงตามวันที่นะ ผมอาจจะต้องใช้คำสั่ง sort นะ จะมีฟังก์ชัน sort ที่ละให้เราใช้ เราจะใช้ sort จากน้อยไปมากนะ ข้างใน sort เราก็ต้องมี ปีกาเปิดปิดนะ แล้วเราอาจจะมี A กับ B ใช่ไหม จะ sort อะไรไปถึงอะไรก็ต้อง สองอันอย่างนี้ แล้วก็ตามที่เขาบอกเลยชี้ไปที่ A ของเรา A แบบ time เราจะ sort วันเวลาใช่ไหม เราก็ต้อง time ถึง time แล้วก็ขีดแล้วก็ d dot time โอเค แต่ทีนี้เวลาของเรามันเราต้องจับแปลงให้เป็นวันที่ด้วย ดังนั้นมันอาจจะเรียงไม่ถูกนะ เพราะว่า ตอนเราเก็บมันเป็นน่าจะเป็น string นะ ที่ได้มาจาก checkbox ตัวเนี่ย เราจับแปลงให้เป็นวันที่ ใช้คำสั่ง new แล้วก็ date ก็โยนลงไป ดูซิได้ไหม เรียงจากน้อยไปมาก นี่ได้ละ โอเค อันนี้เป็นเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานต้องขึ้นบนสุดแล้วต่อไปเราจะมา ทำการแก้ไขไอตัวกิจกรรมกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มตรงตอน render timeline นะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกไอ div ที่มีคลาสที่ชื่อว่า timeline ที่เนี่ยให้มันแสดง modal ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาแก้ไขข้อมูลนะ ทีนี้ไอตัว modal เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะใช้ modal เดียวกันกับไอตัวการเพิ่มกิจกรรมเลย อ่ะ มาทำกัน ทีนี้ผมก็ต้อง set event ให้มันก่อนนะ เมื่อ div นี้นะ ถูก double click ผมจะใช้ double click นะ ผมไม่ใช่คลิกเลย dbl click นี้นะ ให้ทำการ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน edit entry แล้วผมก็จะโยน โยน entry id ลงไปละถูกเก็บอยู่ที่ ตัวแปร entry dot id นี่นะผมสร้างฟังก์ชัน edit entry โอเค ทีนี้ฟังก์ชันนี้ทำการเปิด modal นะ นี่มีฟังก์ชันนี้อยู่ วันนี้ใช้แค่ชื่อหมาใช่ไหมทางนั้นผมโยนชื่อหมาลงไปอย่างเดียวไม่ได้ อ่ะผมแก้ใหม่ เปลี่ยนจาก dog เป็น dog name โยนใช้ชื่อหมาก่อน แล้วก็ อ่านี่ใส่ name ไป โอเค ทีนี้ข้างล่างสุดผมจะ โยนมาทั้ง entry เลย โอเค โยนมาทั้ง diary เลยนะ โอเค แล้วเรามีชื่อหมาอยู่แล้วอยู่ในตัวแปรตัวแปรชี dog name ใช่นี่แล้วลอง save ก่อน ลอง double click นี่ได้ละ เป็นจ้า โอเค เสร็จแล้วก็จะต้องดึงข้อมูลมาแปะนะ แปะในนี้ก็ input นี้ชื่อว่า activity input นะ dot value เท่ากับ entry dot activity โอเคได้ ทีนี้ก็เวลานะ activity time dot value เท่ากับ entry dot time โอเค ได้อย่างนี้ได้ไหม ลองดูกันโอ้ มันแสดงเป็นอย่างนี้มันก็แล้วเดี๋ยวลองเซฟดู อ่า มีการเลือกตอนสี่โมงอ่าได้เลยโอเคงั้นเราลองเปลี่ยนค่าดูสิ เปลี่ยนเป็นสี่โมงสี่สิบแล้วลองเซฟ อ่า เราลืมนะ มันเช็ค selected dog ถ้าเราเรียกเรามี dog I D อยู่แล้วใช่ไหม เราต้องเอา dog I D ไปค้นหาก่อนด้วย ไปไฟล์จาก local storage นะถูกเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็โหลด dog ทีนี้ อ่ะงั้นเราต้องไปดึงมาใหม่ ดึงจาก local storage สร้างฟังก์ชันดู get dog นี่นะ return get เช่น dog นี่อ๋อต้องแปลงแค่เป็น JSON นี้อ่ะดึงมาใช้ ใส่ตัวแปรนี้ปึ๊บทีนี้เราต้องมาหาหมาตัวที่ตรงกันนะเราก็อย่าเพิ่งดีกว่าเซฟก่อน ผมอธิบายให้ดูก่อนดีกว่า ว่าทำไมมันเวลาเรา edit แล้วมัน edit ไม่ได้นะ มันขึ้นว่ากรุณาเลือกหมาก่อนบันทึกใช่ไหม เพราะว่าตรงบันทึกกิจกรรมเรามีการเช็คไว้ว่าตัวแปรเนี้ย selected dog เนี่ย ถ้าเกิดมันเท่ากับค่า null ต้องแจ้งเตือนอย่างเดียวอ่ะฟังรุมใจในแทนใส่แทนแบบก็อันนี้ก็ต้องใส่แทนด้วย ทีนี้มันไม่ได้มีการเลือกหมาก่อน เพราะว่าจากการเลือกหมาเราเลือกจากตรงนี้จาก table ใช่ไหมอ่า เราเลือกจาก table มันก็เลยผ่าน แต่ถ้าเราเลือกจากตรงเนี้ย มันจะเป็นการเลือกจากไทม์ไลน์ทีนี้มันมองว่าไม่ได้เป็นการเลือกหมานะ มันก็เลยงงๆเนี่ย อ่า เพราะว่าเราไม่ได้เซตตัวแปร selected dog ให้มัน อ่า ถ้าตอนเลือกจาก table เนี่ยมีการเซตตัวแปร selected dog นะ ถ้าเราไปดูเนี่ย เห็นไหม selected dog function เนี่ยถูกคิดจาก table จะมาเข้า มันจะมีตัวแปรนี่อยู่ ทีนี้เราต้องไปเพิ่มโค้ดเนี่ย ตอนที่เราเลือก timeline ด้วย อืม ตอนที่เราเลือก timeline เราเข้า edit ทันทีใช่ไหม ฟังก์ชันนี้เราก็ต้องทำการเลือกอย่างนี้ได้ด้วย อืม ทีนี้เราจะหาหมาจากไหน หมาตัวที่เลือก เราก็ต้องหาจาก local storage และทีนี้เราก็ต้องมาไฟล์ ไฟล์หาค่า current dog เนี่ยนะอ่ะเราเปลี่ยนเลย เราใช้คำสั่ง dog array dot find นี่นะ find dog id กับเท่ากับ dog id ที่ถูกเก็บอยู่ใน entry dog id เนี่ยอ่ามันก็จะได้เป็น object หมามา ทีนี้เราเอามายัดใส่ selected dog แล้วเอาไปใช้ก็น่าจะได้ อ่ะเราลองดูใหม่ อ่า เปลี่ยนเป็นกินข้าวนะกินข้าวกัน แล้วก็เวลานะเราเปลี่ยนเป็นสามทุ่มสามสิบสี่ทีนี้ อ่าเห็นอะไรไหม มันเป็นการเพิ่มลงไปใหม่ เราอยากแก้ไขแหละ ถ้าเราอยากใช้ modal เดียวกันนะเราจะต้องเพิ่ม state ให้มันก่อนว่าอ่ะถ้าเราคลิกจากตรงเนี้ย เป็นการเพิ่มหมา แต่ถ้าเกิดเราคลิกจากตรงเนี้ยเป็นการแก้ไขเลยอ่ะเพราะเราใช้ modal เดียวกัน แต่ถ้าเราไม่อยากเพิ่ม state เราก็แค่ไปสร้าง modal อีกอันหนึ่งคิดว่าอันไหนง่ายกว่ากัน สร้าง modal เราเคยทำแล้วเราลองพาแบบเพิ่ม state มาดีกว่าโอเคอันดับแรกเลย พอเราคลิกตัวนี้เราต้องเปลี่ยน header text ตรงนี้เป็นคำว่าแก้ไขก่อนนะทำโชว์ modal เสร็จใช่ไหมเปลี่ยนคำใน modal ให้เป็นคำว่าแก้ไขเลย เราจะต้องมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งนะ มาเก็บค่า state ก่อนว่าอันนี้เราอยู่ที่ state ไหนนะอ่ะเราสร้างเป็นเด็กมาหน่อยชื่อ action state เลยอ่าผมสร้างให้เป็น null ไว้ก่อน นี่นะผมใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เลย และทีนี้เมื่อ edit ถูกคลิกตรงนี้นะเมื่อวิ่งเข้ามาฟังก์ชันนี้ปุ๊บ ผมจะเซตว่าให้เป็น edit นี่นะ โอเค แต่ถ้าเมื่อ table ถูกคลิกเนี่ย state จะถูกคลิกเป็น create แล้วกัน ทีนี้อ่ะเรามาทำในส่วนของการคลิก table ก่อน คลิก table เราอยู่ตรงตรงนี้ฟังก์ชัน selected dog พอคลิกเสร็จนะ ก่อนโชว์ modal ใช่ไหมเราเซตให้มันเป็น action state เท่ากับ action state เท่ากับ create เนี่ยหรือว่า add ก็ได้ใช้คำว่า add นะครับ add กับ edit โอเค ทีนี้พอเข้าไปใน modal นะ let header text ถ้า action state เป็นคำว่าเป็นคำว่า edit ให้ทำอะไร เดิมๆเลยเราใส่เป็น add ไว้นะ แต่ถ้าเป็นคำว่า edit เราก็เปลี่ยนเป็น แก้ไข แก้ไข อย่างเงี้ยแล้วเราก็เอา header text มาใส่ด้วยโอเค อ่ะ นี่เราได้อะไรไหมจะกลายเป็นคำว่าแก้ไขกิจกรรมของหมาไมโล และทีนี้ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็จะกลับไปเป็นเพิ่มเหมือนเดิมเนี่ยนี่คือเรา set state ให้มันนะ เราใช้อันนี้อันเดียวกัน ทีนี้ตอนโชว์ได้แล้วนะ ทีนี้ตอนบันทึกก็อยู่ที่ปุ่มนี้ใช่ไหมเนี่ยบันทึกกิจกรรม มันจะไปเรียกฟังก์ชัน save activity นะ เราก็ไปดู Control P แล้วก็พิมพ์ add Add แล้วก็ฟังชื่อฟังก์ชันนะเราก็ไปดูก่อน ก่อนที่จะ save นะทำอะไร อันนี้คือฟังก์ชันของการ save ถูกไหมฟังก์ชันของการ add สิอ่ะ เป็นการ add นะเขาบวกหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดเราเราแก้ไขล่ะ เราแก้ไขเราก็ต้องใช้อีก logic หนึ่งนะอ่ะทีนี้เราเช็คก่อนว่า action state เท่ากับเท่ากับ add ให้ทำอะไรใช่ไหมแต่ถ้า action state เท่ากับเท่ากับเท่ากับสามตัวนะอ่ะให้ทำอะไร โอเค ทีนี้ add ให้ทำเหมือนเดิม นี่โอเคนะ ทีนี้ตัวแปร new entry นี้เราต้องเอาอันนี้ไปด้วย เพราะเราต้อง add เสร็จแล้วเราต้อง put เข้าไปใน array ล่ะอ่ะเอาอันนี้ไปด้วยอย่างนี้โอเคอ่ะทีนี้เราไปดูสิ add เราไปลอง add กันพังหรือเปล่าเพิ่มกิจกรรมของตูตู้นะ เดินเล่นเอาวันสิบห้าปึ๊บพังไปบรรทัดที่เก้าเก้า error อ่ะพังนะอ๋อโอเคเพราะว่าตัวแปรนี้เราไปอยู่ใน scope if เราเอาออกมาอ่ะลองดู หรือไม่ก็ โยกอันนี้เข้าไปก่อนอ่าโยกอันนี้ไปไว้ข้างในอีกนี่ได้เลยเอาให้มันเหมือนเดิมก่อนอ่าเราลอง add ใหม่มิล่าเดินเล่นเรียกวันที่สิบห้าบันทึกกิจกรรม error ไหม error ตรงนี้อ่าเพราะว่า render timeline ก็มีการใช้ diary ตัวนี้นะอ่ะก็ต้องโยกเข้าไปอ่ะถ้าเราโยกเข้าไปหมดเลยได้ไหมได้แน่นอน เราโยกไปหมดเลยก่อนเราค่อยมา refactor code ทีหลังเอาใหม่ละเดินเล่นวันที่สิบห้าบันทึกกิจกรรมปุ๊บอืมนี่มีเข้ามา อ่า อันนี้คือจริง ๆ แล้วครั้งที่แล้วที่มัน error มัน save ลง local storage สำเร็จนะ แต่มัน render timeline ไม่สำเร็จเลยมันเลยได้สองอันนะอ่ะเดี๋ยวผมลบออกอันหนึ่งอ่าเดี๋ยวเพิ่มใหม่ เอาเหลือแค่ไม่รัวเดียวเพิ่มนี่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 นะก็จะได้มาเพิ่มนี่ทีนี้เห็นไหมเป็น state แก้ไขเราต้องทำยังไง เราต้องเขียนโค้ดคนละอย่างไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องไปดึง entry จาก ไอ ดี ตรงนี้มาให้ได้ก่อนใช่ไหมทีนี้เราดึงมาแล้วถูกไหมเราได้ entry นี้โดยการคลิกเนี่ยทีนี้ไอการคลิกตรงนี้มันอยู่ที่ฟังก์ชัน edit entry ถูกไหมเราต้องการแก้ไข entry ที่ถูกเลือกณปัจจุบันเราต้องทำยังไง เราอาจจะต้องสร้างตัวแปรมา และทีนี้สร้างมาข้างบนเนี่ยสร้างว่า current entry ผมสร้างให้เป็น null นะทีนี้ตอนเราคลิก edit entry เนี่ยเราก็ดึงเข้ามาเซตเลยอ่านี้แล้วทีนี้ตอนที่เราไปใช้งาน ตอนที่เราจะ save เราก็มาใช้ตัวนี้เนาะทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะเราต้องหาข้อมูลเก่าจาก local storage ถูกไหมเราเก็บไว้ในตัวแปรอ่า diary แล้วก็ get doc diary นี่พอเข้า database ปุ๊บ เราจะดึงแถวมันออกมาเพื่อมาแก้ไขใช่ไหม เราจะดึงแถว เราต้องหา index มันนะจำได้ไหมแล้วก็ find index d จุด id เท่ากับสามตัว แล้วก็นี่จุด id ทีนี้เราก็เก็บ index ไว้ ทีนี้เราก็มาเข้าถึง array มันด้วย index อืม โอเค ทีนี้เราอยากแก้ไขอะไรบ้าง เราอยากแก้ไข activity ใช่ไหม แก้ไขแล้วดึงค่ามาจาก text box ก็อยู่ที่ตัวนี้ dot value dot time ให้มันด้วย แล้วก็แก้ไข time ให้เป็น activity time dot value แล้วพอแก้ไขเสร็จ เราทำไง เราก็ต้องเซตกลับไปที่ local storage เหมือนเดิมนะ set doc diary โยนค่า diary ตัวนี้ลงไป อืม พอเซตเสร็จไอตัว current entry เนี้ยอาจจะต้องเคลียร์ให้มันเป็น null เหมือนเดิมด้วย เพื่อป้องกันนะ จริงๆไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนเราโดนคลิกเลือกตรง timeline ใหม่ ตรงเนี้ย คลิกตรงนี้ใหม่มันก็ถูก assign ค่าเป็นอันที่เลือกปัจจุบันนะแต่ว่าเราเซตให้เป็น null เก็บไว้ เพื่อความปลอดภัยก็ได้ และนี้อ่ะเรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่า ถ้าตัวนี้เป็น null ก็พอเซฟแล้วให้มัน alert นะ alert เสร็จแล้ว return ไม่ทำข้างล่างนะ อ่าอย่างนี้นะ เลือกกิจกรรมก่อนทำการแก้ไขวันนั้นหนึ่งใส่อีโมจินี้ด้วย โอเค เสร็จเสร็จเราต้องทำอะไร เราต้อง render timeline ใหม่ด้วย มันจะได้ได้คำใหม่ที่อยู่ใน local storage อ่ะ เราก็ render timeline แล้วโยนค่า doc diary ตัวนี้เข้าไปปึ๊บ โอเค แล้วก็ set text box สองอันให้เป็นค่าว่างใช่ไหมเรามา render สุดท้ายดีกว่า แล้วก็พอ render เสร็จก็ close modal นะ โอเค เราดูดิ ได้ไหม กินข้าว เปลี่ยนเป็นว่ายน้ำ เปลี่ยน value ให้เป็นวันที่สิบสี่ถ้าเรามาที่กิจกรรม นี่เห็นไหม เปลี่ยนเป็นว่ายน้ำแล้วเป็นวันที่สิบสี่แล้วนะ ใช้ได้ แสดงว่าการการทำอย่างนี้เราได้ ทีนี้เราไปเพิ่มดู เพิ่ม cheat ball ลงไป เพิ่มไว้ว่ากินข้าว เอาวันนี้ ตอนสี่ทุ่มปึ๊บ ได้เหมือนกัน ทีนี้แก้ไขแก้ไขแค่เวลาให้เป็นหนึ่งทุ่ม อ่า ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหา